บางครั้ง ระหว่างที่เราสวดมนต์ เราไม่ได้เพียงท่องคำศักดิ์สิทธิ์ แต่เรากำลังปลุกพลังบางอย่างในตัวเราให้ตื่นขึ้น แล้วทำไม เพียงเริ่มเอ่ยนะโม ร่างกายถึงเริ่มหาว น้ำตาไหล หรือขนลุกซู่ขึ้นมา นั่นอาจไม่ใช่แค่สัญญาณของร่างกาย แต่อาจเป็นเสียงของจิตที่กำลังเริ่มรับรู้บางสิ่งที่ละเอียดกว่า คืนนี้ศรัทธาซ่อนธรรม จะพาท่านไปฟังคำตอบแห่งความลึกลับนี้ อย่างสงบ เย็น และมีสติค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามศรัทธาซ่อนธรรม Channel ไว้ด้วยนะคะ เพราะทุกการสนับสนุนของท่าน คือแรงใจสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวธรรมะ และข้อคิดดีๆ มาฝากกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ หลายคนชอบเป็นเวลาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ นั่นคืออาการหาว น้ำตาไหล ซึ่งเป็นเพราะจิตเรา พลังงานในร่างกายเรากำลังสัมผัสกับพลังงานในบริเวณนั้น อย่างบางท่าน เพียงแค่เริ่มจุดธูปเทียน และกำลังจะสวดมนต์ อาการดังกล่าวก็เกิดขึ้นแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะพลังงานของเหล่าเทวดา และเหล่ากายทิพย์ที่มาร่วมสวดมนต์กับเรา หรืออาจเป็นพลังงานของดวงวิญญาณที่มาร่วมอนุโมทนาด้วย ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไว้ว่า เวลาที่เกิดอาการดังกล่าว ให้เราหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ สักสามรอบ แล้วอาการจะดีขึ้น พูดง่ายๆ เป็นวิชาการสมัยใหม่ก็คือ anti power ซึ่งหมายถึงการปะทะกันระหว่างพลังงานสองพลังงานที่มากระทบกัน โดยที่คลื่นสองชนิดมีความต่างกัน จึงทำให้เกิดอาการไม่ประสานกันตามศาสตร์ของพลังจักรวาล ควรรู้ไว้ อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความง่วง เพราะตอนที่เกิดอาการนี้ เราไม่ได้รู้สึกง่วง เราต้องฝึกนั่งสมาธิ และแผ่เมตตา รวมถึงการปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบของโยคะ หรือโยคะกรรม นั่นคือการกำหนดลมหายใจตามมโนของจิต ในรูปแบบของคลื่นแสง และในทางกลับกัน เราต้องฝึกการดึงพลังงานในรูปแบบของคลื่นแสงเช่นกัน เพื่อให้เกิดความสมดุล หรือที่เรียกว่าหยินหยางในกายเรานั่นเอง อาการดังกล่าวเกิดขึ้นเสมอ เวลาที่มีพลังงานบางอย่าง สื่อสารมายังจิตของเรา หรือพลังงานต้องการจะส่งผ่านข้อมูลบางอย่าง มาให้เรารับทราบ ในตอนแรกๆ ก็คิดว่าตนเองนี้อาจจะมีบาปหนา ทั้งหาวทั้งน้ำตาไหล มองหนังสือสวดมนต์ก็ไม่ชัดเจนเลย หรือบางท่านอาจจะถึงขั้นตบแก้มตัวเองบ่อยๆ ไม่รู้จะหาวอะไรกันนักกันหนา รู้สึกรำคาญตัวเอง ตอนนี้ อยากหาวก็หาวไป แต่เราอยากสวดเราก็สวดไป หรือบางคนที่สวดแล้วหาว หรือน้ำตาไหล ขนลุก เสียงแหบ ตัวโยก เรอ หัวใจเต้นแรง ตัวเบา หรืออาจมีอาการนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว ต่างคนต่างอาการ นั่นเกิดจากพลังงาน เช่น 1. วิญญาณบรรพบุรุษ วิญญาณผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร สอนธาตุเราเข้ามา มาอาศัยร่าง มาร่วมสวดมนต์กับเรา หรือ 2. อาจเป็นเพราะเทพพรหม เทวดานางฟ้า รุกขเทวดา รุกขเทวี เจ้าที่มานั่งข้างๆ ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา ถ้าเราสวดทุกวัน ให้สวดต่อไปนานๆ ทุกวันทุกวัน มันเป็นไปเอง ให้สวดต่อไปเดี๋ยวก็หาย ต่อไปพอมีอะไรมากระทบ ความรู้สึกจะบอกได้เองว่าคืออะไร มันเป็นเรื่องอจินไตย จะขอเอาคำสอนการถามตอบระหว่างศิษย์กับอาจารย์ ที่เคยปุจฉาวิสัชนา เกี่ยวกับการสวดมนต์แล้วมีอาการหาวบ่อยๆ ถ้าไม่สวดก็ไม่มีอาการอะไร พอเริ่มนะโมเท่านั้น ก็จะหาวแล้ว แล้วก็จะมีน้ำตาซึมด้วย อย่างนี้มันคืออะไร โดยครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกไว้ว่า องค์ลง องค์ลงแล้ว องค์ก็อยากหาหมอน องค์อยากนอน อะไรอย่างนี้ องค์มันเข้า มันแสดงออกถึงสัญชาติเดิม อดีตชาติ สัญชาติเดิมของอดีตชาติ ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธธรรม เราต้องเอาชนะมัน อย่าให้มันมีอำนาจครอบงำ ไม่งั้นเราจะเป็นฝ่ายของมารไป มันเป็นนิวรณ์ สวดมนต์ให้จบ นะโม ถ้ามันไม่ได้สามจบ ก็วันนี้เอาสองจบพอ หลวงพ่อนอนเถอะอะไรอย่างนี้ อย่าไปฝืน แต่ต้องทำต่อ ทำต่อ ทำติดต่อทำเรื่อยๆ เช้าๆ ตื่นขึ้นมาเอาชนะความง่วงนี้ถือเป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งแล้ว ชนะความง่วง แล้วนำจิตที่ชนะแล้วมาฝึกในบทมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ในนะโมตัสสะ ในอรหังสัมมา ก็ยิ่งเป็นวิธีฝึกที่แข็งแกร่งกล้ามากขึ้น สำคัญว่าต้องสวดด้วยใจนะ ไม่ใช่ปากว่านะโม แต่ใจสอกกรัดแหลกล่องรอยอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าซื่อตรงไหม ไม่ซื่อตรง นั่นคือการโกหก โกหกหลอกลวงพระพุทธเจ้า โดยหลอกลวงทางใจ แม้ว่าวาจาไม่ได้หลอก แต่ใจเรานั้นหลอก ท่องโดยความคุ้นเคยชินก็ไม่เอา ถ้าวันไหนง่วงมากๆ หลวงปู่ก็จะหาวิธีคิดกุศโลบาย นะโมตัสสะแหกปากแล้ว ก็อรหะโตในใจ สัมมาสัมพุทธัสสะก็แหกปากออกมาอย่างนี้ สลับกันสวดในใจบ้าง แหกปากบ้าง ในใจบ้าง แหกปากบ้าง เดี๋ยวมันก็หายง่วงเองนะ ต้องหากุศโลบายวิธี อย่าปล่อยให้มันเป็นนะโมตัสสะ อย่าเป็นอย่างนี้นะ หลวงพ่อรำคาญ เป็นกูกูไม่หลอกกูไม่รู้หรอก ให้มันรู้วิธีฝึก ชีวิตคือการฝึกจิต ชีวิตคือการฝึกปรือ อย่าไปปล่อยให้ชีวิตมันจมปลักอยู่กับความไม่รู้ เรียกว่าอวิชชา ชีวิตต้องเป็นความรู้ เป็นวิชา ทุกเรื่องเป็นวิชาหมด วิชามันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น วิชาที่ตัวเราค้นคว้าไหม เราแสวงหาไหม เราคิดที่จะพัฒนาตัวเองไหม ถ้าเราไม่คิด และปล่อยให้มันจมปลัก ปล่อยให้มันล่องลอยอยู่กับความรัก โลภ โกรธ หลง กิเลสตัณหาอุปาทานอวิชชาพาไป อย่างนั้นมันก็จบอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหน มันก็คงจมอยู่ในน้ำ แล้วก็ร้องถึงเวลาไปจมก็เรียกหาแพเรียกหาเรืออยู่นั่น ท่านผู้ฟังคะ นอกจากสาเหตุอาการหาวที่อธิบายตามหลักเหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งอจินไตย รู้เห็นได้ด้วยตนเองแล้วนั้น ในยุคปัจจุบันที่การแพทย์ได้พัฒนาไปไกล ก็ได้มีการอธิบายสาเหตุของการหาว ในช่วงนั่งสมาธิ สวดมนต์ เพื่อนำมาเทียบเคียงให้สาธุชนได้เกิดวิจารณญาณในด้านปัญญาอีกด้านหนึ่งด้วย โดยวิทยาการสมัยใหม่ได้อธิบายไว้ว่า การหาวนั้นเกิดจากเลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์มากผิดปกติ ระบบร่างกายจึงได้กระตุ้นศูนย์ควบคุมการหายใจ ให้มีการหายใจเข้ายาวและลึก เพื่อจะได้สูดออกซิเจนเข้าไปได้เต็มปอด และเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด ด้วยการอ้าปาก เพื่อช่วยให้หายใจได้สะดวกขึ้น พูดง่ายๆ คือร่างกายต้องการออกซิเจน เพราะหายใจทางจมูกไม่เพียงพอ เลยต้องใช้วิธีการหาว เพื่อเปลี่ยนการเพิ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อคุณสวดมนต์เปล่งเสียงออกมามักจะหายใจไม่ทัน ยิ่งเป็นบทสวดยาวๆ มีท่วงทำนองเป็นจังหวะสูงต่ำ ยิ่งหายใจไม่ทันเพราะคนสวดพยายามให้คำมันต่อเนื่องกัน บวกกับท่านั่ง ยิ่งท่านั่งในท่าคุกเข่าพนมมือ หรือพับเพียบ น้ำหนักที่กดทับลงไป จะไปกดทับที่ช่องท้องและปอด จะยิ่งทำให้ร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น อาจมีอาการเกร็ง เมื่อคุณสวดมนต์ยาวๆ ทำให้ลมเข้าไม่ทันลมออก เพราะแทนที่จะใช้ช่องปากเอาไว้หายใจ เพราะจมูกตัน กลับต้องมีภาระเพิ่มในการใช้ลมนั้นท่องคำสวด จึงทำให้เกิดอาการหาวขึ้น ยิ่งคนบางคนมีพุงมาก พอตอนนั่งท่าพนมมือ หรือนั่งขัดสมาธิแล้ว สวดมนต์แล้วพุงจะขยับตัวลำบาก มีผลทำให้หายใจไม่สะดวก เมื่อหายใจรับออกซิเจนไม่สะดวก ก็จะทำให้ร่างกายสร้างอาการหาวขึ้นมา เพื่อให้เราสูดออกซิเจนเข้าไปชดเชย เพราะฉะนั้น ยิ่งอ้วนลงพุงมากเท่าไหร่ อาการพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ ไม่ว่าอาการหาว น้ำตาไหล ขนลุก เวลาสวดมนต์ จะเกิดด้วยสาเหตุสัญญาณการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพลังงานต่างๆ หรือจะเป็นเพราะมีเทวดากายทิพย์ วิญญาณบรรพบุรุษ หรือแม้กระทั่งเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ด้านร่างกายก็ตาม แต่สิ่งสำคัญคือท่านอย่าหยุดสวด อย่าหยุดฝึก เพราะทุกครั้งที่เราฝึก เรากำลังชนะใจตัวเอง และชนะอุปสรรคที่มาขวางกั้น การปฏิบัติธรรมคือการฝึกใจให้มั่นคง และเมื่อใจมั่นคง ชีวิตก็ย่อมสงบเย็นได้มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าอาการที่เกิดขึ้นระหว่างสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ จะเป็นเพียงสัญญาณของร่างกาย หรือเป็นการสื่อสารจากพลังงานบางอย่าง แต่อย่าลืมว่า ทุกลมหายใจที่เราสวด คือการฝึกใจให้มั่นคง